นิยายเสียง กล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ ตอนที่หนึ่ง แดดที่แผดเผาและความหิวที่กัดกิน ณ ทุ่งนาเวิ้งว้างสุดลูกหูลูกตา แสงแดดยามเช้ายังอ่อนแรงแต่ความร้อนระอุแห่งเดือนห้าก็แผดเผาผิวกายให้แสบร้อน จนแทบไม่ผมเห็นคำชายหนุ่มผู้แบกภาระของครอบครัวออกมายืนกลางแดดตั้งแต่ฟ้ายังไม่ทันสว่างเขาทำนาปลูกข้าวด้วยเรี่ยวแรงที่กระอนลงทุกวันจอบในมือกระทบดินดัง ฉับๆพร้อมกับเสียงหอบหายใจอย่างหนักคำบ่นพึมพำกับตัวเองอย่างเหนื่อยอ่อนว่า เฮ้ยอีกแค่ครึ่งคันนา จะได้กลับบ้านกินข้าวเสียทีท้องไส้มันปั่นปวดไปหมดแล้วเขาพูดทั้งที่ริมฝีปากแห้งผาก ตั้งแต่เช้าจรดเที่ยงหยาดเหงื่อหยดแล้วหยดเล่ารินรดผืนดินจนผืนทรายเปลี่ยนเป็นสีเข้มเสียงท้องของคำมันร้องโครกคราก ดังก้องอยู่ในความรู้สึกของเขาราวกับสัตว์ร้ายที่กำลังหิวโหยอยู่ในกายมันยิ่งตอกย้ำถึงความทรมานที่ถาโถมความหวังเดียวของเขาคือข้าวในกล่องที่แม่จะนำมาส่งให้ทุกวันความหิวครอบงำจิตใจจนแทบไม่เหลือที่ว่างให้คิดถึงสิ่งอื่นไม่แม้แต่จะคิดว่าแม่ผู้ชราก็ไม่ต่างอะไรกับเขาเขารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะขาดใจร้อนๆแม่แม่ยังไม่มาอีกหรือข้าวข้าวเขาอดครวญพลางมองไปทางเถียงนาเก่าๆด้วยดวงตาที่พร่ามัว แสงแดดเริ่มคล้อยบ่ายเงาของคำทอดยาวเป็นเงาตะคุ่มเสียงฝีเท้าที่รอคอยยังไม่ปรากฏความหิวโหยทวีคูณแปรเปลี่ยนเป็นความรุ่มร้อนใจความคิดบางอย่างเริ่มก่อตัวขึ้นในจิตใจที่อ่อนล้าของชายหนุ่มความคิดที่ไร้ซึ่งโยนิโสมนสิการหรือการพิจารณาโดยแยบคายลมเริ่มพัดแรงขึ้นปะทะใบหน้าของเขาให้แสบร้อนเขาเริ่มสบถเบาๆอย่างหงุดหงิดน้ำเสียงเต็มไปด้วยความไม่พอใจ นานจริงทำไมยังไม่มา แม่คงอิ่มแล้วสินะเลยไม่รีบเอามาให้ลูกคำพูดนั้นเต็มไปด้วยความน้อยใจและความโกรธที่พุ่งพล่านขึ้นมาณวินาทีนั้นเมล็ดพันธุ์แห่งความประมาทและความไม่เข้าใจได้ถูกหว่านลงในใจของคำแล้ว เขามองไม่เห็นถึงความเหนื่อยล้าของแม่ผู้ชราที่ต้องเดินไกลหลายกิโลเมตรผ่านแดดเปรี้ยงๆเพื่อนำข้าวมาให้ลูกเขามองเห็นเพียงความหิวโหยของตนเองที่กำลังคุกคาม และนั่นคือจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมความเงียบเข้าปกคลุมทิ้งไว้เพียงเสียงลมพัดวูบๆและความเงียบสงัดที่น่าขนลุก ราวกับเป็นเสียงถอนหายใจสุดท้ายของความสุขที่กำลังจะจากไป ตอนที่สองรอยเท้าของความรักที่ถูกมองข้าม ในขณะที่ความหิวโหยกำลังครอบงำจิตใจของคำให้มืดบอดอีกฟากหนึ่ง ผมเห็นร่างของแม่ผู้ชรากำลังก้าวเดินอย่างเชื่องช้าแบกกล่องข้าวเพียงใบเดียวที่ห่อด้วยผ้าขาวม้าผืนเก่าคร่ำคร่าสองเท้าที่เคยแข็งแรงบัดนี้อ่อนล้าจากการเดินทางไกลหลายกิโลเมตรภายใต้แสงแดดที่แผดเผาผิวหนังที่เหี่ยวย่นคล้ำแดดนั้นเต็มไปด้วยหยาดเหงื่อที่ไหลซึมลงมาตามไรผม แม่หอบหายใจหนักขึ้นพร้อมกับถอนหายใจอย่างเหนื่อยอ่อนแต่แววตายังคงเต็มเปี่ยม ด้วยความอ่อนโยนความรักที่มองไม่เห็นเธอพูดกระซิบกับตัวเองเสียงแหบพร่าแต่แฝงความห่วงใยอีกนิดเดียวลูกใกล้ถึงแล้ว ลูกคงหิวมากแล้วสินะ แม่รู้แม่รู้ทุกคำพูดออกมาจากหัวใจที่บริสุทธิ์ แม่ก้าวเดินอย่างมุ่งมั่นแม้เรี่ยวแรงจะร่อยหรอจนแทบจะหมดสิ้น แต่หัวใจกลับเปี่ยมด้วยเมตตาและความเสียสละเธอล้มลุกคลุกคลานไปตามทางหินลูกรังคิดถึงแต่ลูกชายผู้กำลังทำงานหนักในนาคิดถึงรอยยิ้มของลูกเมื่อได้กินข้าวอิ่ม เธอไม่รู้เลยว่าความรักและความหวังดีที่เปรียบดั่งดวงใจของเธอกำลังถูกความเข้าใจผิดของลูกบิดเบือนไปแล้วเธอหยุดพักเล็กน้อยถอนหายใจลึกๆก่อนจะกระซิบกับตัวเองอีกครั้งอย่างแผ่วเบา ลูกกินเยอะ แม่แบ่งไว้ให้น้อยๆแค่พอประทังท้องลูกจะได้มีแรงทำงาน คำพูดนั้นสะท้อนถึงความรักที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน รักที่ยอมสละแม้กระทั่งความอิ่มของตัวเอง ในที่สุดร่างของแม่ก็ปรากฏแก่สายตาของคำ พร้อมกับกล่องข้าว ในมือภาพของแม่ที่เดินหอบกระย่องกระแย่งเหงื่อไหลโซมกายกลับไม่ได้ทำให้ความโกรธในใจของคำลดน้อยลงกลับกันความหิวโหยและความเข้าใจผิดยิ่งเพิ่มพูน เมื่อเห็นกล่องข้าวขนาดเล็กในมือแม่เสียงหัวใจของคำเต้นตึกตึกช้าๆแต่ชัดเจน ราวกับกำลังนับถอยหลังสู่หายนะ คำหายใจแรงด้วยความหงุดหงิดและไม่พอใจเขาเปล่งเสียงออกไปอย่างไม่คิดแม่ทำไมนานนักข้าวล่ะ แม่ตอบด้วยเสียงอ่อนโยนเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าแต่ก็พยายามยิ้มมาแล้วจ้ะลูก แม่รีบมาแล้วกลัวลูกหิว คำตะคอกกลับไปอย่างกล้าวน้ำเสียงเต็มไปด้วยความดูถูกนี่เหรือข้าวกล่องแค่นี้แม่ ความประมาทและความไม่พิจารณาได้ครอบงำคำโดยสมบูรณ์เขามองเห็นแต่ความหิวของตน และกล่องข้าวที่ดูน้อยนิด โดยไม่ได้ถามไถ่ถึงเหตุผล และนั่นเองคือจุดเริ่มต้นของกรรมความเงียบเข้าปกคลุมอย่างกดดันความเงียบที่เตรียมจะระเบิดเป็นความเจ็บปวดที่ไม่มีวันลืม ตอนที่สามหนี้กรรมที่กัดกินหัวใจ ชามข้าวหล่นแตกเพลงดังสนั่นในความเงียบงันตามมาด้วยเสียงสะอื้นเบาๆของแม่ที่แทบจะไม่ได้ยิน และลมพัดวิววิวราวจะพาความเศร้าไปให้ทั่วฟ้าในชั่วพริบตาแห่งความโกรธและอารมณ์ชั่ววูบคำไม่ได้คิดไตร่ตรองถึงผลลัพธ์ที่จะตามมาเขาสาดคำพูดที่เชือดเฉือนหัวใจแม่ให้ขาดวิ่นและโยนกล่องข้าวน้อยในมือแม่ทิ้งลงกับพื้นอย่างไม่ใยดีข้าวสารและเศษอาหารกระจัดกระจายไปทั่วพร้อมกับหัวใจของแม่ที่แหลกสลาย แม่สะอื้นฮักฮักพร้อมกับเสียงหอบสถานทั่วร่างแต่คำยังคงหายใจแรงด้วยความโมโหพร้อมกับเสียงเท้าที่เหยียบย่ำข้าวที่กระจายอยู่บนพื้นอย่างไม่ตั้งใจแต่เป็นเสียงที่บาดลึกหัวใจแม่ นี่หรือคือสิ่งที่แม่ทำ แม่กินอิ่มแล้วใช่ไหม เลยแกล้งเอาข้าวมาให้น้อยๆ คำพูดนั้นเหมือนมีดที่กรีดแทงลงกลางใจแม่เสียงกร้าวบีบเสียงออกมาอย่างรุนแรง แม่ตอบด้วยเสียงสั่นเครือพยายามอธิบายทั้งน้ำตา ลูกลูกจ๋าแม่ แม่แบ่งไว้ให้น้อย กลัวลูกไม่อิ่ม แม่กินไปนิดเดียวเอง น้ำเสียงเต็มไปด้วยความรักที่ยังคงห่วงใยแม้กำลังถูกทำร้าย แต่เสียงของแม่ไม่ได้เข้าสู่โสตประสาทของคำความโกรธและความเข้าใจผิด ได้ปิดกั้นการรับรู้ทุกอย่าง เขาไม่เห็นร่องรอยความเหนื่อยล้าบนใบหน้าแม่ที่เต็มไปด้วยเหงื่อไคลและคราบน้ำตา ไม่เห็นมือที่สั่นเทา และไม่ได้พิจารณาเลยว่าเหตุใดข้าวถึงได้น้อยนัก ลมพัดแรงขึ้นเสียงสะอื้นของแม่ดังขึ้น เรื่อยๆจนกลายเป็นเสียงสะอื้นฮักฮักทว่าเสียงหอบหายใจของคำค่อยๆเปลี่ยนเป็นเสียงทอดถอนใจ ราวกับความโกรธเริ่มจางหายไปเหลือไว้เพียงความว่างเปล่าที่น่ากลัว ไปซักไม่ต้องมายุ่งกับข้า ข้าไม่ต้องการข้าวจากคนใจร้ายแบบแม่ คำตัดพ้อด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเสียใจที่เพิ่งเริ่มปรากฏ หัวใจแม่แตกสลายหยาดน้ำตาไหลรินอาบแก้มที่แห้งกร้าน ร่างอันอ่อนล้าทรุดลงกับพื้น พร้อมกับลมหายใจเฮือกสุดท้าย โดยที่คำยังคงยืนกราดเกรี้ยว ด้วยอารมณ์ที่เริ่มจะจางหายกว่าเขาจะรู้ตัวทุกอย่างก็สายเกินไปแล้ว แม่ล้มลงตุ๊บดังสนั่นในความเงียบงัน พร้อมกับลมหายใจเฮือกสุดท้ายที่แผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยินความเงียบเข้าปกคลุมมีเพียงเสียงลมพัดวิวและเสียงร้องไห้ของคำที่ดังขึ้นร่างของแม่นอนแน่นิ่งใบหน้าซีดเผือดมือข้างหนึ่งยังคงกำกล่องข้าวที่ว่างเปล่าไว้แน่นกล่องข้าวใบนั้นที่เต็มไปด้วยความรักอันบริสุทธิ์และความเสียสละของแม่บัดนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของหนี้กันหมอที่คำจะต้องแบกรับไปชั่วชีวิต คำร่ำไห้โฮอย่างหนักร้องไห้ราวกับจะขาดใจ แต่ก็ไม่อาจย้อนเวลากลับไปได้อีกแล้ว ตอนที่สี่เงามรณะที่ตามติด คืนนั้นคำไม่ได้นอนเลยแม้แต่วินาทีเดียวเขาเฝ้าร่างไร้วิญญาณของแม่ ความรู้สึกผิดบาปกัดกินหัวใจอย่างแสนสาหัสราวกับหนอนร้ายชอนชัยอยู่ข้างในภาพกล่องข้าวน้อยใบหน้าอันอ่อนโยนของแม่ที่เต็มไปด้วยความรัก และคำอธิบายที่เขาไม่ได้ฟังวงเวียนอยู่ในความคิดไม่รู้จบมันทรมานเสียยิ่งกว่าความตาย เขาสะอื้นพร้อมถอนหายใจเฮือกเฮือกคร่ำครวญเบาๆแม่แม่จ๋าลูกผิดไปแล้วลูกขอโทษทำไมลูกถึงโง่เขลาเยี่ยงนี้ทำไมลูกไม่ถามแม่ก่อนเสียงนกร้องแสกดังแควกแควกใกล้ๆราวกับจะตอกย้ำความผิดบาปของเขา คืนแล้วคืนเล่าความทุกข์ทรมานไม่เคยจางหายไปจากใจของคำทุกครั้งที่หลับตาเขาเห็นภาพกล่องข้าวน้อย และได้ยินเสียงแม่ที่กำลังอธิบายมันคือเงาของวิบากกรรมที่ตามมาหลอกหลอนไม่มีวันสิ้นสุดลมพัดหวีดหวิวแรงขึ้นบางครั้งเขาก็ได้ยินเสียงหัวเราะแหลมเล็กๆดังแว่วมาไกลๆเสียงที่ทำให้ขนลุกซู่ไปทั้งร่างเสียงที่เขาไม่แน่ใจว่าเป็นของจริงหรือเสียงที่ดังมาจากความรู้สึกผิดในใจเขาเอง ผู้คนในหมู่บ้านเริ่มรับรู้เรื่องราว สายตาที่มองมาเต็มไปด้วยความรังเกียจ และเวทนา ไม่มีใครอยากคบค้าสมาคมกับเขาทุกคนพากันหลบหน้า เขาถูกตราหน้าว่าเป็นคนอกตัญญูฆ่าแม่ คำต้องเผชิญกับผลกรรมทั้งทางกายและทางใจที่แสนสาหัสเขาได้ยินเสียงชาวบ้านซุบซิบกระซิบกระซาบเบาๆ พร้อมกับเสียงถอนหายใจของคนรอบข้างที่เต็มไปด้วยความรังเกียจ ดูนั่นสิ ไอ้คำคนฆ่าแม่เสียงหนึ่งกระซิบอย่างเหยียดหยาม อกตัญญูจริงเชียว เวรกรรมมันตามทันจริงๆ อีกเสียงตอบอย่างสมน้ำหน้า คำคร่ำครวญในใจ หูยามบาปกรรมลูกไม่อาจจะทนรับได้อีกแล้ว เขาเกือบจะเสียสติไปแล้ว ความทุกข์จากการกระทำของตนเองรุนแรงกว่าสิ่งใด มันกัดกินจิตใจของคำให้ผุพังลงทุกวัน เขากินไม่ได้นอนไม่หลับร่างกายผอมซูบ ดวงตาเหม่อลอย ชีวิตของคำจมดิ่งลงสู่ห้วงแห่งความมืดมิด เสมือนถูกพันธนาการด้วยโซ่ตรวนของกรรมที่เขาได้ก่อไว้ ลมพัดแรงจนหวิดหวิว พร้อมกับเสียงคำร้องให้หนักขึ้น เสียงร้องที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ตอนที่ห้า แสงธรรมนำทางและบทสรุป วันเวลาผ่านไปคำยังคงจมอยู่กับความทุกข์ระทมอย่างแสนสาหัส จนกระทั่งวันหนึ่ง มีพระธุดงค์รูปหนึ่งเดินทางผ่านมายังหมู่บ้าน ท่านเดินช้าๆพร้อมกับเสียงบทสวดมนต์ อิติปิโส ภควา แผ่วๆท่ามกลางเสียงน้อนกล้องยามเช้าที่สดใสขึ้น ท่านเห็นความทุกข์ที่ฉายชัด ในแววตาของคำดวงตาที่เต็มไปด้วยความผิดบาปและสิ้นหวังท่านเมตตาเข้าไปพูดคุย คำถอนหายใจยาวๆราวกับแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า โยมอาตมาเห็นความทุกข์ในใจโยม โยมได้ทำผิดบาปอันใดมาหรือ พระธุดงค์ถามด้วยเสียงสงบอ่อนโยนราวกับน้ำที่ชโลมใจ คำตอบด้วยเสียงอ่อนล้าแทบไม่มีแรง กระผมกระผมทำบาปมหันต์ กระผมฆ่าแม่ของตัวเอง ด้วยความประมาท ด้วยความโง่เขลา เขาเล่าเรื่องราวทั้งหมดด้วยน้ำตา พระธุดงค์ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด ท่านพยักหน้าอย่างเข้าใจแล้วสอนธรรมะแก่คำเสียงลมพัดเบาๆพลิ้วไหวราวกับธรรมชาติกำลังรับฟัง โยมเอ๋ยกรรมใดที่ทำไปแล้ว ย่อมส่งผลเป็นวิบาก ไม่มีผู้ใดหลีกหนีพ้น แต่การสำนึกผิด คือก้าวแรกของการชำระล้างจิตใจ ความกตัญญูนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่ผู้เป็นลูกพึงมี แต่เมื่อพลาดพลั้งไปแล้ว สิ่งที่ควรทำคือการตั้งมั่นในสติหมั่นบำเพ็ญบุญ อุทิศส่วนกุศล ให้แม่ผู้ล่วงลับ และตั้งใจปฏิบัติตนเป็นคนดีนี่แหละคือทางแห่งการอโหสิกรรม และการบรรเทาบาป และเป็นทางออกเดียวที่จะทำให้จิตใจโยมสงบลงได้ พระธุดงค์กล่าวด้วยเสียงสงบและเมตตา คำฟังด้วยใจที่จดจ่อแสงสว่างเล็กๆเริ่มปรากฏขึ้นในจิตใจที่มืดมิดของเขาเขาตัดสินใจบวชเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แม่ และเพื่อศึกษาธรรมะเพื่อชดใช้กรรมเพื่อให้ชีวิตที่เหลืออยู่มีความหมายเขาสะอื้นแต่เป็นน้ำตาแห่งความหวังเสียงท่องบทสวดมนต์ของพระดังกังวาน ข้าพเจ้าจะขออุทิศทั้งชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อชดใช้กรรมและจะหมั่น ทำความดีอุทิศบุญกุศลให้แม่ทุกวันขอให้แม่ได้โปรดอโหสิกรรมให้ลูกด้วยคำพูดด้วยเสียงสำนึกผิดอย่างจริงใจเสียงที่เต็มไปด้วยความตั้งมั่นที่จะกลับตัวกลับใจ แม้รอยบาปในใจจะไม่มีวันลบเลือนไปได้ทั้งหมด แต่ด้วยแสงธรรม ที่นำทางด้วยสติที่ทำให้เขารู้เท่าทันความคิด และด้วยการสำนึกผิดอย่างแท้จริงคำก็ได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับผลกรรมที่ตนก่อ และใช้ชีวิตที่เหลืออย่างมีคุณค่าเรื่องราวของเขาสอนให้เราตระหนักถึงความสำคัญของความกตัญญูความไม่ประมาทและผลของกรรมที่ติดตามเราไปทุกหนแห่งและสอนให้เรารู้ว่าแม้ทำผิดไปแล้ว หากสำนึกได้ก็ยังมีทางที่จะแก้ไขและเยียวยาใจเพื่อพบกับความสงบที่แท้จริงในชีวิต เรื่องราวกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่นี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจถึงความสำคัญของความกตัญญูและความไม่ประมาทครับหากเราใช้ชีวิตด้วยความขาดสติใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลแม้ความรักที่บริสุทธิ์ก็อาจถูกบดบังจนนำไปสู่ผลกรรมที่น่าเศร้าและยากจะแก้ไข หากท่านผู้ฟังชื่นชอบเรื่องราวที่ให้ข้อคิดทางธรรมะเช่นนี้ผมขอเชิญชวนทุกท่านติดตามช่องเรื่องเล่าจากหลวงพ่อนะครับในช่องนี้เราจะนำเรื่องราวอุทาหรณ์ข้อคิดและคำสอนดีๆจากพระพุทธศาสนามาถ่ายทอด ให้ทุกท่านได้ฟังเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างมีสติและเข้าใจในสัจธรรมครับอย่าลืมกดติดตาม และแบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านี้ออกไปนะครับเพื่อให้แสงธรรมได้ส่องนำทางจิตใจของทุกท่านครับ